เขากำมาให้นั่นนะยังว่าเขากำมาตัวนึงนั่นน่ะตัวสุดท้ายนั่น
เอามาให้ อืม ก็เลยสิได้เป็นเลขสามตัว
เลยเป็นเลขสามตัว ตัวสุดท้ายเนี่ยกำไว้เลยเงินหนาทาวรเลย
ครับผม อืม
ผมถามว่าเป็นศูนย์บอกกำปั้นเจ้าบ่แม่นหรอวะเลขเด้
อืม
เราปล่อยออกมาเป็นเป็นเลขเลยปล่อยปุ๊บมือสีเป็น
สีแดงครับ
สีแดงเลยในมือเราเป็นสีแดงเลยตัวสุดท้าย
สีแดงเลยเลย ครับผม
แต่ผมว่าจังได้ก็ต้องออกเลขตัวนี้ของพ่อใหญ่เจาะลูกตาเลย
ครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้บ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับแล้วก็ทางช่องบ่าวศักดิ์คักอโรแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอปรางกู่นะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้เรากันเรามากันอยู่ที่บ้านของอาจารย์ไพรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนออกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่านะครับผมใครที่ได้ติดตามคลิปของบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมจะเห็นว่านะครับแนวทางของอาจารย์ไพรินทร์เข้าทั้งสามตัว นะครับท่านผู้ชมครับบนล่างทั้งสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชม สองตัวสามตัวนะครับท่านผู้ชมครับเข้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็เลยมาตามต่องวดนะครับงวดนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมงวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกับเลขความฝันของอาจารย์ไพรินทร์นะครับผมงวดนี้จะให้เฮงเข้าอีกทั้งสามตัวหรือไม่นะครับท่านผู้ชม นะครับผมเดี๋ยวเราเดินเข้ามาที่บ้านของอาจารย์นะครับโน่นอาจารย์นั่งตรงนู้นนะครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นศาลเจ้านะครับอยู่ด้านหน้าบ้านของอาจารย์ไพรินทร์นะครับผม สาธุสาธุนะครับผมเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ อ่า เป็นภูมิบ้านภูมิเรือนของอาจารย์ไพรินทร์นะครับวันนี้ช่องบอสักคักอโรดนะครับผมทางช่องแฟนเพจบอสักคักอโรดนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายทำเด้อนะครับผมให้อ่าคุณตาคุณยายนักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคเปิดลาภเด้อให้กับ เอฟ ซี นะครับผม สาธุสาธุนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องบอสักคักอโรดนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์อย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะครับผมแนวทางวันนี้อย่าลืมจะพลาดไปหาอาจารย์ไพรินทร์ด้วยกันเลยนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านโอ้มาสามช่องเขาจะถึงสามต่อเด้งวดก่อนได้งวดก่อนมาสี่คนเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีครับผม อาจารย์ไพรินทร์ ครับผม
มาสี่ช่อง
ครับผม
ได้ไปสี่เลขงวดนี้มาสามสามช่องได้สามตัวเลขได้สามตัว
ได้สามตัวเลยไหม โอ้
สามตัวเจาะเจาะเจาะลูกตาเลย
ครับผมครับ งวดที่แล้ว เลขอาจารย์ไพรินทร์นะครับผมเลขของอาจารย์ไพรินทร์ถือว่าเต็มเต็ม
เขาเต็มๆเลยเลขหลักกิโล
หลักกิโลนี่ก็อยู่น้ำหลักกิโลอีก
ครับผม อืม อ๋อรอบรอบก่อนนี่อาจารย์ฝันเห็นตาอาจารย์ตาเซ่
ตาจันมาเกาะประตูเฮียนนี่เด้อเกาะประตูรั้วนั่นนี่ว่าเอิ้นว่าลาเมื่อใดสิไปหากูเพิ่นว่าซั่น
อ๋อครับผมต้นความฝัน หมดเก่าเนาะครับตอนนี้
ไปจังได๋วะมันมีคนอยู่เฮียนสิไปว่าซั่น
อืม
เลยว่าพ่อใหญ่คัน จะบอกเลขผมว่าผมสิไปอยู่ว่า
ครับ
ครับผม
ก็บ่ได้ไปหาเราที่เราให้เลขแล้วเนาะ
อืม
อืม
ก็บ่ได้ไปหาเราที่ว่าคุณอยู่บ้านผู้เดียวเนาะเฮ็ดจังได๋ล่ะ
อ๋องวดว่าหันอาจารย์ไม่ได้ไปบ่ครับ
บ่แล้วบ่ได้ไปแล้วก็บ่มีคนอยู่เฮียนเนาะรถก็บ่มีใบหยังเลยพอยางเลยก็ไปก็แนวนั้นก็พอดีแล้วมาบมัน
อืม ครับ แล้วช่วงเทศกาลพอดีเนาะครับเนาะ
เออก็ดีผมไปโรงพยาบาลเขายังเอาสองร้อยเนาะ
<laughs>
<laughs> ใบขับขี่ก็บ่มีเฮ้อบัดนี้ครู
ครับผม
ทะเบียนรถก็ขาดอ๋อบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้เอาไปสองร้อยที่ว่าเจ้าว่า
จังเลยบ่นี่
เอาหลายวันนั้นผมบ่มีหรอกผมไปหาหมอนำ <laughs> ไปสองร้อยอย่างนั้น
ครับ
เอ้ยว่า พอดีเมื่อ
อาจารย์เป็นจังไดเกิดฝันเห็นอีกบ่ล่ะตา
บัดนี้เลขตัวนี้กับฝันคือเก่าแหละผมเออเมื่อนั้นเลขออกแล้วผมก็
จัน ครับ
เอาขนมเอาหยังมาให้เล่ากินน่ะนะเขานั่นนะ
อ๋อ ครับ
ว่าพ่อใหญ่ผมไม่ได้ไปพุ่นมาเจ้ามากินอยู่นี่ก็ได้
ครับ
ในตอนสงกรานต์น่ะนะ
อืม
ครับ
ผมว่าพ่อใหญ่มากินอยู่นี่เด้อพอยามแรงเลขออกเสร็จผมก็ฝันเห็นเล่าว่า
ครับ
เล่ามาเกาะหัวอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่ผมย่างไปรับเอา
อืม
ย่างมาก็นั่งอยู่นั่นนี่มองอีหลาอยู่นั่นแหละ
อืม ครับผม
เราเว้ากัน เราเว้ากันว่าเรื่องเลขเราว่าพอพ่อใหญ่อยู่บ้านผมมันว่า
อืม
เจ้าของซื้อบ่ทันปล่อยออกเด้อเหรอวะ
ครับ
อืม
อืมมันว่าไปบ่มาโอ้สันเฮาปล่อยเลขล่างได้เหรอวะเราเว้ากันได้สองคนนี่
อ๋อ
เออเราเว้ากันน่ะนะแต่พ่อใหญ่เซ่เนี่ยโอ้ยใหญ่จันเนี่ยฮู้แล้วว่าเขา
อืม
อยู่น้ำลักกิโลนี่แหละเหรอวะ
อืม
ผมเลยถามว่ามันอยู่ทางไหนนะพ่อใหญ่โอ้ยอยู่ทางทางตะวันทิศตะวันตก ว่าซั่น
อืมอืม
อืม
แม่เห็นได้บ่เห็นบ่คนเนาะเห็น
ทางทิศตะวันตก
เออทิศตะวันตกคนว่า
อืม
คนเลยว่าอ๋อมันอยู่ตรงนั้นล่ะ
ทิศตะวันตกมันมีเลข สองเจ็ด กับหนึ่งแปด
จากแล้วเนาะ
แม่นดิบ่ ทิศตะวันตกฟังผิดบ่
แม่นบ่
ฟัง
ตอนตกอยู่ฟังเพีย
อ่ะ
ทางเขาอีหลา ประเด็นผมเว้า
ครับ
ให้มันชัดๆให้มันแม่นๆเด้อ
ครับ ครับ
ใครจับบ่แม่นน่ะบ่ถือได้คือคนเลี้ยงควายอยู่หั่นได้ <laughs> เขียนให้แล้วแล้วยังว่า
ครับ อืม
เออบ่ชัดสบายเลยอืมผมฝันนั่นล่ะต่อหอดเพราะว่าพ่อใหญ่น่ะเว้ากันเนาะ
บ่ชัดอีก ครับตาซี่นี่บ่
ตาตาจันอยู่ว่าเนาะ
ตาจัน
เออตาจันมา
หลักกิโลเฮียน
ลักโลนั่นล่ะตาจันมามาเอิ้นแล้วอะ พ่อใหญ่ผมเป็นไปรับเพิ่นมานั่งอยู่นี่น่ะมองอีหลาอยู่นี่แหละนั่งเว้ากัน
ครับ
เราพ่อใหญ่ผมเพิ่นว่าบ่ปล่อยดอกเว้ยเลขแล้ววะบ่บ่ปล่อยดอกเหรอ
อืม
เราบ่ไปว่าว่าไปว่าบ้านน้ำกันบัดนี้โอ้ เขาสิปล่อยเลขล่างเลยเว้ยละวะ
อืม
วันนี้ผมถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่จันนั่นน่ะ
ครับ
พ่อใหญ่เลขมันอยู่ทางใดเนี่ยที่เจ้าเจ้ามานี้บอกผมเนี่ย
อืม
โอ้ยเพิ่นว่าเลขมันอยู่ทางตะวันตกหรอวะ
ทางตะวันตก
เออในเสานี่แหละอยู่ในทางตะวันตก
ในเสาทางตะวันตกมันมีเลขหยังนอเนาะ
จังว่าอยู่แหละเลขยังบุ
หนึ่งแปดกับสองเจ็ดค่ะ
หนึ่งแปดกับสองเจ็ดบ่
แปดกับสองเจ็ด
อ๋อ
เลี้ยวเนาะอยู่ในใจผมเลย
ครับ
ผมเห็นอยู่นี่
เสาในหลักกิโล
แนมนางแนมเห็นอยู่บ่
นั่งเห็นอยู่เนาะ อืม
อืม
นั่งเห็นอยู่
ครับ
นั่งหันเห็นอยู่
เห็นอยู่
อืมเห็นอยู่ เลข
ทิศตะวันตก
เจาะลูกตาให้ออกเลยจัน
อืม
เจาะลูกตาเลยงวดคือสิเจาะ
อืมแบบกดก้อนนั่น
เจาะลูกกระตาออกเลย
คืองวดที่แล้วแต่ว่า
งวดที่แล้วก็เจาะ
งวดที่แล้วเจาะลูกตาเลย
เออเจาะเลยสองเจ็ดเก้าเจาะนี่วันนี้ก็เจาะคือเก่า
ครับ เจาะเป็นจะได้นางแนมเห็นหรอบ่
หมายว่ากับเขาเต็มเต็ม
เห็นยังว่าเห็นเนาะตั้งแต่มือเลขออกกับผมก็เอิญเล่าแล้วก็มาหัวผมอยู่
ครับ
อืม
ข้างขางศาลขางลักกิโลนี่บ่
ขังลักกิโลเลยล่ะ
ตัวนี้เป็นการเขาฟันบ่ครับอาจารย์เลยจะเป็น
แต่ ครับแต่ว่าตัวนี้ตัวนึงนั่น
ครับ
ไอ้ตัวนึงนั่นบ่ได้อยู่น้ำหัน
อืม
อืม เราเอาให้
ตัวหนึ่งเอาให้
ร้องไห้
อืมตัวนึงอยู่หันสองตัวนึงอยู่หัน
สองตัวอยู่ในขางลักกิโล
อืม
อยู่ข้างนักกิโล
ครับอีกตัวหนึ่งมันสิมาต่างหากอีก
ตังหนึ่งเขามาเขากำมาให้นั่นนะยังว่าเขากำมาตัวนึงนั่นนั่น
เอามาให้
โอ
ตัวสุด้ท้ายนั่น
อืม ก็เลยสิได้เป็นเลขสามตัว
เลยเป็นเลขสามตัวแต่อยู่หันเขาตัดออกหมดเลยตัวที่อยู่ข้างๆของเขาเนี่ยแต่มันเหลืออยู่สองตัวตอนแรกมันมีตัวนั้นมีคู่เป็นคู่บ่ล่ะสี่ตัวบ่ล่ะ
อ๋อ ครับผม อืม
ครับ
อยู่หัน
ครับผม
บัดนี้ก็ให้ตัดออกสองตัวอยู่หัน
ตัดออก
มันเหลืออยู่สองตัว
อืมอยู่ในสองเป็นตัวนี่ให้ตัดออกสองตัว
เออ แต่มันอยู่ในกำมือเล่ากำไหวมาให้ผมตัวนึงตัวที่สาม
ครับผม อ
อืมื
ม
เออนั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้เขาก็ตามมาบ้านที่เก่าบ่ครับตามมาฝันอยู่บ้านที่เก่า
มาคือเก่าแล้วเราถามเราถามผมว่า
อืม
มึงสิไปบ่บ่บ่ไปหากูอีหลีบ่ล่ะผมไปอยู่แต่ยังทันฮอดเวลาผม ให้ผมมี
อืม
ทะเบียนรถมีหยังทะเบียนรถผมสิไปบัดนี้
ครับผม
พอจากนั้นแล้วผมก็ฝันว่ารถคันนี้ ขับไปแล้วตอนลงน้ำ
ครับผม
ขั้นใด
นี่คันนี้นี่นี่แหละคัน
อืม
สองหกนี่บ่
สองหกเออสองหก
สองหกสองห้า
ตอนลงน้ำ
สองหกสองห้า
บ่ครับ
เออผมตอนลงน้ำพอดีเลยมองเห็นมันมีคลอง
ครับ
ครับผม
มีคลองจอมปลวกบางไงเลยไปตำจอมปลวกบางทางริมๆนั่นน่ะแต่ว่าคลองนั้นมันอยู่ริมๆจอมปลวกได้
ครับ
เออทางนั้น
อืม
ลงมาทางมางามเลยลงเข้าไป
ครับผม
ตามตามบัดนี้ตีรถนี่ตีลังกาตุ้มผมตีลังกานำรถตุ้มบัดนี้ผู้เฒ่ามาเอาผม
ครับ
ผมเอารถขึ้นมาได้
อืม
ผู้เฒ่านั้นว่าเฮ็ดจังไดล่ะสิขึ้นได้ผมว่าเป็นไง ซอยผมแหน่
ครับ
อืม
ผมรถมันอยู่เมืองใดอยู่มึงจำได้บ่อยู่มังหันน่ะผมก็โตดลงไป เอารถขึ้นยกขึ้นมาโผล่ขึ้นหมดเลยบัดนี้ผมก็จับรถไว้สิเพราะงั้นก็จับลากขึ้นในฟังนั่นเด็กน้อยสามคนมาพอดีเลย
อ๋ออ๋อ
วัยรุ่นสามคนมาซอย
ครับ
เราก็ตบมือให้ผมโอ้เก่ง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 แล้วว่า
อืม
นี่ซ้ำนี้แหละ แต่เลขเนี่ยอยากรู้บ่
อืม
เลขเห็นแล้วแม่นแนมเห็นแล้ว
เห็นน้ำเห็นเนาะ
ว่า
อืม
ลองเขียนให้เบิ่งก็ได้
อยู่น้ำตอนนี้ว่าซื่อๆเลยอยู่น้ำ น้องอีอ้วนนั่นข้อใดไปแล้วสามตัว ก็เลขเลขตาเพิ่นเด้ผมก็ให้เพิ่นก่อน
อืม
ตอนแรกผมว่าสิบ่ออกได้บอกง่ายๆเลยเลขนี่เพราะว่า ว้าออกไป จังใดดอกเว้ยว่า ว้า วันนี้ว่า เลยบอกกับเพิ่นว่าอ้วน เฮ็ดจังไดล่ะ ว่าสิว่าสิออกเลข
อืม
อืม
ครับ
ผมว่าสิ
อืม
ว่าสิบ่ออกเลขก็จักจังใดดอกอ้ายเว้าซื่อๆบ่แต่ปากแล้วว่า
อืมอืม
อืม
เออนี่นี่นี่คือคือเว้าเว้าโดยโดยจริงใจเลยได้
ครับ
สิบ่ปิดบังไผได้ผมนั่น
อืม
คือว่าเว้าเปิดเผยออกเลย
อืม
ว่าอ้วนว่าอายว่าสิบ่ออกเฮ็ดเลยว่าอายเว้าคือแต่เว้าแต่ปากกันว่าอีหลี
อืมอืม
บาดนี้บาสักโทรมาพอดีเลยเออบาสักโทรมาพอดี
ครับ ครับ
ครับผม
วันนี้เลยโทรไปหาเรา ละ
อืม
อันบาสักอะกับเมียเล่าสิมาก็เขาว่า khonsurintv นำบ่สิมาปล่อยไปเลยอ้ายกันว่าข่อยใส่เลยกันเนาะฉันว่าอ้ายอย่าพอปล่อยเด้อข่อยก็บ่ให้ข่อยก็บ่ปล่อยเด้
อืม อืม อืม
อืม
ผมมันกูเป็นคนสัจจะเลยกับพ่อใหญ่เพิ่นสั่งผมไว้เลยเนาะ
อืม
ครับผม
ก็เลขเพิ่นนี่ผมบ่ได้เลขผมเอาเด้เลขเพิ่นให้ผมเนาะ
อืมอืม
อืม
ก็คืองวดก่อนเพิ่นบ่
ครับผม
ชุดนี้จะบ่มีเลขคำนวณ
บอก
ครับผม
ครับ เลขคำนวณผมคำนวณไว้แต่ผมบ่เอาเอาไว้
อืม
เพราะว่ามันนั้นมันผิดพลาดไปแล้ว
ครับ
เออผมเอาตัวแถวที่สามผมไม่ได้เอาแถวที่สี่
อืม
อืม
เลย
ครับผม
ตามที่จริงขอให้ผมเอาแถวที่สี่
อืม
แต่ผมมักตัวแถวที่สามหลายผมเลยปล่อยไป
อืม
แต่ชุดนี้ผมบ่ได้ปล่อยเลย
อืม
ต้นตัวเลขทางนี้ของพ่อใหญ่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
อยู่อีเทิงนี่
อยู่ทึ่งๆครับ
ของ อยู่พุ่นตัวนี้
อืม
อยู่ทางนี้พ่อใหญ่อยู่บ้านผม
อ๋
ครับผม
ตัวนี้อยู่หลักกิโลเพราะว่าเพราะว่าเรามาน้ำกันเรามาอยู่นี่เอามาบอกกันอยู่นี้เด้บอกให้ผม
อมีเลขพ่อใหญ่นำ ครับ
อืม
ฟังอยู่นี่เด้บอกผมอยู่บางนี่เด้
ครับ
เลขนั่นนะเออ
อืม
บาทนี่ซีซีวอลเลขของพญาจันทร์ก่อน
ครับ
อืม
ของพญาจันทร์นั่นเขาให้มา มีเจ็ด มีแปด ตัวสุดท้ายกำไว้
อ่า
อืม
ตัวสุดท้ายเนี่ยกำไว้เลยเงินหนาทาวรเลย
ครับผม
อืม
อืม
ถามเลยว่าพญายกำไว้น่ะคือบ่ปล่อยให้ผมเบิ่งเลย
ครับ
อืม
ผมถามว่าเป็นศูนย์บ่กำปั้นเจ้าบ่แม่นแล้วว่าเลขเด้
อืม
เราปล่อยออกมาเป็นเป็นเลขเลยปล่อยปุ๊บมือสิเป็นเลข
โหแสดงว่าแล้วกำเลขมาให้มันมาครับนี่
เออเลขตัวที่สามเขากำไว้
กำเลขมาให้ตัวที่สามอืม
ครับ
เออแต่เลขตัวว่าอีเจ็ดกับอีแปดนั่นก็เลขไม่จากกิโลเลย
ครับผม
เออ บอกว่าเลขสี่ตัวนั้นตัดออกสองตัวเอาไว้แค่สองตัวเด้อแล้วว่า
ครับ
อืม
ผมเลยถามมาตัดเอาตัวไหนพะไงเดี๋ยวกูสิบอกว่าเขาว่าเขาว่าอีเจ็ด
อืม เจ็ด
อีแปด
แปด
ตัวกำไว้กับโบหูแล้วตัวใดเนาะ กำไว้ว่าอีศูนย์บ่แม่นแล้วว่า
ครับ
อืม
มึงอยากฮู้บ่แล้วว่า
อืม
แล้วก็ปล่อยลงเป๊ะลงมาก
อืม
อืม
มันบักคักเลยว่าบัดนี้
โอ้สีแดงครับพ่อ
สีแดงบ่
สีแดงเลยในมือเรา
สีแดงเลย
แดงจึ้ง
ลือลือลือมือเราเป็นสีแดงเลยเด้
ครับ
อืม
มือเรามือเรางามงามมือเรา
ครับตัวเลขเป็นสีแดงจึงครึ่งเลย
อืม
อืมเป็นสีแดงเลยตัวสุดท้ายเลย
ครับ
ครับผม
แต่ผมว่าจังได้ก็ต้องออกเลขตัวนี้ของพ่อใหญ่เจาะลูกตาเลย
ครับผม
ก็ให้ผม เจ็ดแปดสี่
เจ็ด
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
แปดสี่
แสดงว่าตัวที่สามหนึ่งคือเลขสี่ตัวสีแดง
เลขสี่ตัวสีแดงนั่น
อืม
อืม
เลขสี่
เลขตามมาคือเลขสี่
เลขสี่ตัวกำเนี่ยเลขสี่
ครับผม
ถามว่าอีหนึ่งอีสองนั่นบ่เอาเราบ่เอา
อืม
หนึ่งสองบอกเอามา
บ่เอามา
แต่ว่าเลขอยู่ข้างฝั่งทิศตะวันตก
วันตก
มันมีอยู่เลขหนึ่งกับเลขสองกับเลขแปดกับเลข
นี่หนึ่งแปด นั่นแหละอีแปดกับอีหนึ่งอีสองนั่นเขาบ่เอามาให้
เจ็ด อ๋
อืม
เขาเอาแต่อีเจ็ดกับอีแปดนี่ว่าเนาะ
อ โอ้โอ้โอ้
เขาเลยว่าพะไง
ครับ
แล้วเอาเอาแปดเจ็ดเจ็ดแปดได้บ่
อืม
แล้วแล้วมึงสิจับเอา
อืม
กูให้มึงสำนี้
ครับ
ครับผม
กูให้มึงอีเจ็ดกับอีแปดอีสี่กูกำไว้เห็นบ่แดงจึงแดงจึงครึ่งแล้วว่าซั่น
ครับ
เออ
อืม
นี่แหละ ผมเลยว่าอีอีเจ็ดกลายเป็นหนึ่งได้บ่ผมยังคิด
ครับ อืม
คำนวณอยู่
แต่ก็แต่ก็บ่แน่เพราะเจ็ดกับหนึ่งมันเลขตัวเดียวกันครับผม
เออเออนี่ ผมเลยว่าว่าน้ำเด็กเรื่องขั้วยกน้ำกันกับเด็กเรื่องง่วน้ำกันเนาะว่า
ครับ
ว่ามันจะเป็นอีหนึ่งบ่อีเจ็ด อีเท่าหนึ่งว่าอีเจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้เพิ่นว่าอาจารย์เราว่า
อืม
อืม
ซั่นคำนวณกันแล้วเด้วันนี้ปรึกษากันแล้วเด้อยู่หันนั่นน่ะ
ครับ
วันนี้เฮ็ดจังไดวะ เอ้าเอาจังซี่ล่ะเนาะวะก็เขียนให้เล่าเลยเจ็ด แปดสี่วงกลมว่าแปดสี่แปดห้าขึ้นนำเด้อ
อืม
อ
ครับ
เออนั่นแหืละ
ม
เดี๋ยวจะเขียนให้มือเจ้า
แปดสี่
ครับผม
ตัวบนนี่จะเขียนให้มือเจ้าเลย
ครับครับ
ครับผม
เอาปากกานี่ก็ได้เนาะ
เขียนเอาเลยครับ
ครับผม
เออปากกานี่เขียนไว้เลยนี่
อืม อืม
เออ
แนวทาง
เออ เออ
ครับ
นี่เด้อเลขสามโตเด้อ
ครับ
อืม
บาทนี่เขียนแปดสี่ให้สองโต
ครับ
ครับผม
เจ็ด แปด
อืม
นี่สำนี้ละ
ครับผม
เออ หมอจอตัดเอาก็ได้นี่
อ่าคือโบบริษัทแท้
บัดนี้
เขามีกิ๊กใส่เป็นยังล่ะ
ฮะ
มีกิ๊กเลย
มองไม่เห็นเลย
มันแนมบ่เห็น
เอาบัดนี้ว่าตาม
เอาไหมเอาเจ็ด
นี่นี่
อืม
นี่
แปด สี
นี่
่
เนี่ย
แปดสี่
เนี่ยเด้อพี่น้องเบิ่งเอา เอฟ ซี เอ้ย
เจ็ดแปด
จักเสว่าจังได้ผมได้แบบนี้นี่สำนี้ล่ะ
อืมอืม
ถ้าวิ่งก็วิ่งไปเลยอีแปด
ที่แปด ที่สี่
นี่ เท่านี้บาทนี่ว่ามาหอดพญายที่บ้านผมเนาะ
ครับผม
พญายคำผ้านั่นพญายดำคำผ้านั่นว่าสิ
คนใหญ่ดำคำผ้า
ละว่าตะกี้ละว่าสิบ่ปล่อยเลข
ครับผม
อืม
บาทนี้พญายจันเนี่ยถามว่าคือบ่ปล่อยเฮ้ย
อืม
ครับ
อืม
สั่น เล่าว่าขอปล่อยเลขล่างได้บ่ถ้าพญายจันว่าปล่อยได้ละว่าโตใดโตใด
อืม
ครับ
ระวังสั้น
ครับ
อืม โอ้ได้เลขเก่าๆนั่นแหละเฮาเห็นว่า
อืม
อืม
เลขใดผมเลยถามว่าพญายเลขใดล่ะ เฮ้ยเอาตัวเก่ามาออกก็ได้ดอกเพิ่นว่า <laughs> เออ
อืมเดี๋ยวตัวเก่ามาออกอีก
เออเราให้ยังซี่เราให้ เก้าห้า
ครับ
อืมอ่ะบัดนี้เขียนให้บัดนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
เก้าห้าเด้อเลขล่างเด้อ
ครับผม
เออเป็นแนวทางใด ผมก็บ่ฮู้ว่าผมบ่ฮู้ว่ามันออกแล้วบ่ออกบ่รู้
เก้าห้า
ครับ
เออวิ่งเฮ้ย เออวิ่งเก้า เออสิละเขียนให้บางนี้เด้อบาทนี้เด้อ
ครับ
เขียนให้บางนี้
อืม เจ็ด แปด
สี่
สี่
อืม
เก้า ห้า
ระวังตอง ระวัง
ห้าห้า
ต้อง
ตอง
ต้องด้วยห้า
ห้าห้า
ห้า
ระวังตอง
เรียกอารมณ์ดี
เดี๋ยวสิละ
อืม
เออ นี่แหละ
ห้าห้า
เออนี่แหละ
อืม
เขาว่าระวังตอง
ระวังต้อง
ระวังมันตอง
ครับ
นี่แหละ
อืม
เป็นอย่างสี่แหละ
ครับผม
คือเลข สามตัวบนเนาะ
เลขสามตัวบนของหลักกิโล
อ๋อ
เจ็ดแปดสี่
ครับ
ผมตัดให้ เอฟ ซี ว่า ตัดให้ เอฟ ซี ผู้เจ้าเนาะ
ครับครับ
ครับผม
แปดสี่เจ็ดแปด
ครับ
ครับผม
ครับ มีเลขล่างของผู้ใหญ่อยู่บ้านผมให้ เก้าห้า
ครับ
นี่ วิ่งเก้า เก้ากับห้า ระวังอีหาหา
ระวังอีหา
ลองอีฮะ
นะครับอีหาหานั่น
ครับ
ระวัง
ระวัง
ห้าห้า
ห้าห้า
อืม
นี่แหละ
อืม
สีเจ้าสิมาจากจากคลิปก็คือเก่าแบบนี้ เพราะเขาเน้นผมหลาย
ครับผม
ครับ
อืม
เขาเน้นผมว่าเลขสามตัวบักละ สองตัวสองตัวนั้นมาบ่ได้มันมาบ่ได้เลย เขาบ่ให้เอามา
อืม
อืม
งวดต่อไปเขาเสียให้เอามาตัวหนึ่ง
อืมครับ
อยู่หันละละกิโลนี่แหละ
ใช้เบิ่งก่อนนะโอ้เด็กสามตัว
ครับมัน
เจ็ดแปดสี่
เจ็ด แปดสี่
นี่เห็นบ่นี่เจ็ดแปดสี่เห็นบ่
แล้วก็แปดสี่แล้วก็เจ็ดแปด
เออ
ครับ
เห็นบ่เนี่ยเจ็ดแปดสี่เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ตัดเอาสองตัวกับแปดสี่
ครับ
อืม
ขยับขึ้นไปกับเม็ดหนึ่ง
หมดหนึ่ง
ก็แปดห้า
โอ้
นั่นแหละ จำไว้เด้อ เอฟ ซี ขยับขึ้นแน่อย่าให้ผมขยับเลยว่าหลายเด้
ขยับมันสิหลายโต
ครับ
ให้ขยับนี่
ผมลองเบิ้งผมลองเบิ้งแล้วผมถือร้อยหนึ่ง
ครับ
อืม
อืมล่างบนเลยเด้
อืม
อืม
ผมไปงานศพอยู่บ้าน หลานพ่อผม
ครับ
ซื้ออยู่ผุนแล้วมาซื้ออยู่นี่ขอขอปัจจัยน้ำแถวนี้แหละ
อืม
<laughs> ปัจจัยเจ้ามือแถวนี้
อืม
ลองลองเบิ้ง เนียนเลย นี่ก็ลองไว้แล้ว ผมเอาแบบนี้เลย
อืม
เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อเป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทางเด้
ครับผม
เก้าห้า
อ
แนวทางเป็นเลขความฝันนะครับผม
ครับเป็นเลขความฝันเด้ นี่เบิ่งเอา
เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ
ก็ ผมออกอยู่นี่ผมออกอยู่นี่แต่มาออกอยู่กรุงเทพเนาะ
อืม
ครับผม
เขาเป็นคนหมุนคนผมหมุนผมจะให้ออกตัวนี้หมดเลยทั้งสามตัวเลย
ออกทั้งสามตัวเลย
ครับ
แต่หมุนเอง
เออไปซื้อลอตเตอรี่เนาะใครจะไปอยากได้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
อ่า
ครับ
มีเงินห้าร้อยเขาไปซื้อห้าใบ
อืม
เว้ยถึงมาจากร้านจะว่า
อืม
เออนี่ ลองเบิ่งว่าบ่เชื่อ
ขอบคุณครับผม
นี่ครับมีสำนีแหละครับ
ประมาณนี้ครับผม
มาเอาเอาเด้อเดี๋ยวนี้สำนีแหละ
เลข แนวทางนะครับผมว่าประจำที่สองพฤษภาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับผม
เป็นแนวทางใด
กับความฝัน
มีมีมันก็มีมีหลุดมีหยังแน่ล่ะเนาะ
ครับผม
ก็คนออกอยู่นี่เนาะ
หมดประจำวันที่
อืม
คน
สองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็คนฝันอยู่นี่เนาะ
สอง พฤษภาคม นะครับ
คนฝันอยู่นี่เนาะออกอยู่พุ่นเนาะ
ครับผมครับ
นี่สำนีละ เอฟ ซี
ขอบคุณอาจารย์หลาย
เอา
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับหลายๆครับขอบคุณครับเออ
ไพรินทร์ครับผมครับขอบคุณครับ